สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีซึ่งเป็นคู่พี่น้องกันนะคะ เป็นบอนที่ป้าสุผ่าแผงมาจากหัวเดียวกัน คือลูกผสมของอ้อมกอดแห่งขุนเขากับหยาดฝนเขาผสมกันแล้วก็ได้เป็นบอนสีตัวหนึ่งมา แล้วป้าสุก็ผ่าออกมา พอผ่าออกมาเนี่ยกลายเป็นสองแบบไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลำต้นเขาดูนะคะ แข็งแรงมากเลย เขาลำต้นอะไรคล้ายกันหมดนะคะ แต่ใบรูปทรงก็คล้ายกัน ต่างกันที่สีนะคะ ต้นนี้จะสีพื้นใบเขียว กัดสีเป็นสีแดงเป็นจุดๆนะคะ รูปใบคล้ายๆกับบอนสีนก เอ้ย ไอไก่นะคะ ไก่ตัวงามอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่เขาจะสวยกว่าป้าสุว่า ก็เป็นบอนใบใหญ่ๆ สูงใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ